สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ครอบครัวตัวกลม เราจะมาทำข้าวต้มมัดเขมรนะครับ ข้าวต้มมัดเขมรหรืออีกชื่อหนึ่งเรียก อันซอมเป็นขนมพื้นบ้านของ ชน พื้นเมืองชาวเขมรท้องถิ่นที่แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษทำนะครับ วัตถุดิบก็จะมีหลักๆนะครับ คือ ข้าวเหนียวแช่ไว้1 คืนแล้วก็ถั่วลิสง ใส่น้ำกะทิแล้วก็ไปต้มนิดนึง แล้วก็มี เนื้อหมู ผัดใส่ กับ หัวหอม เดี๋ยวมีวิธีผัดให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ใบตอง ขั้นตอนวิธีทำนะครับ เราก็เอาถั่วลิสง ผสมเข้าไปกับข้าว มีเกลือด้วยนะครับเป็น วัตถุดิบใส่เกลือเข้าไปด้วยเพิ่ม รสชาติเค็มนิดๆ อันซอม หรือข้าวต้มมัดนะครับ จะมีความหวานน้อยกว่า ข้าวต้มผัด ของไทยเหมือนอาหารคาว คืออันซอมจรุ๊ก หรือ ข้าวต้มมัดใส้หมูเนี่ยนะครับ ชาวบ้านนิยม มัดเพื่อทำบุญในพิธีกรรมแสนโดนตาหรือบุญเดือน10เส้นผีปู่ย่าตายายของความเชื่อของชาวเขมรนะครับ ทางจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับที่มีเชื้อสายเขมร เราจะมัดให้มันแน่นนะครับใช้เชือกฟาง หรือหนังยางก็ได้นะครับ มัดให้แน่น เหมือนเราทำบะจ่างนะครับ เครื่องมันจะคล้ายๆบะจ่าง มีหมูมีถั่ว ใส่เกลือให้รสชาติออกเค็มๆมันๆนะครับ แต่ข้าวต้มผัดบ้านเราจะใส่กะทิเข้าไปใส่น้ำตาลมันจะหวาน แต่อันนี้ มันจะหวานน้อย อันซอมจะหวานน้อยกว่า จะออกมันๆเค็มๆ บางทีก็ใช้ ใบมะพร้าวอ่อนนะครับ ห่อแทนใบตองกล้วยก็ได้ จะได้อันซอมลักษณะที่สวยงาม ถ้าทำจากใบมะพร้าวอ่อน ครับ มันจะเป็นมัดใหญ่กว่าข้าวต้มมัด ของชาวอีสานบ้านเรานิดหน่อย นี่ครับ อันซอมจะลุกเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เรามัด ใช้ฟางมัดให้มันแน่นๆ ต่อจากนี้เราก็จะเอาใส่หม้อนึ่งนะครับแล้วก็เอาไปต้ม เหมือนข้าวต้มมัดอีสานบ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็มาใส่หม้อนึ่ง แล้วก็ ต้มกับเตาถ่านนะครับประมาณ1 ชั่วโมงแหละใส่น้ำให้ท่วม ปิดฝาไว้ โอเคครับเดี๋ยวดูตอนสุกนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ต้มสุกแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ